สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ใครว่าโควิดไม่เป็นไร พิษโควิด ทำมดดำนอนซม ลงจากเตียงไม่ได้ไป สาม วัน มดดำคชาภาอัปเดตอาการหลังออกมาโพสต์ข้อความ แจ้งข่าวติดเชื้อโควิด สิบเก้า เผย ช่วงแรกหนักเอาการ ตอนนี้ตรวจ เอ ที เค เหลือขีดเดียวแล้ว ขอบคุณทุกความห่วงใย ขอบคุณทุกกำลังใจ สาม วันแรก สลบแบบนอนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครว่าโควิดไม่เป็นไร ขอเถียง สาม วันแรก อยู่แต่บนเตียง จริงๆ หนักเอาการ ไม่มีปัญญาลุกจากเตียงเลย ขอบคุณจากใจ เหลือขีดเดียวละ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อาทิตย์หน้าเจอกัน ขอบคุณ แอสไซ ไทยรัฐ แอสไซ ไทยรัฐทีวี ขอบคุณทุกๆกำลังใจ และความห่วงใยจากทุกท่าน จริงๆ สี่วันแรกไม่มีแรง แม้แต่จะดูข้อความ มันหนักกว่าที่คิดจริงๆ ขอบคุณพี่ชอต แอสไซ ดีเจ พี่ชอต กำลังใจสุดมาก โควิดทำอะไรแกไม่ได้ แต่แกจะตาย เพราะแกไม่ได้ออกไปทำงาน นางส่งมาปุ๊บ เหลือขีดเดียวทันที ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ